สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มาให้ทัศนะเนาะเพราะว่ามันมีแต่บอลดึกแล้วก็ส่วนคู่อื่นๆก็คือมันไม่มันไม่ตรงไม่ตรงสูตรผม ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ก็แต่ว่าในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผลงานในกลุ่มเมื่อวานนี้นี่นะครับ ทางด้านท่านอื่นๆนะครับ ที่ให้ไว้ก็บวกนะครับ บวกกันซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเที่ยงคืนสามทุ่มอะไรเงี้ยถ้าเกิดคู่ที่มัน คือผมผมไม่ได้อยู่ดึกอะประมาณเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนไปนี่ก็ไม่ละจะสังเกตว่าบอลผมจะไม่ค่อยให้บอลดึกเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตัวผมเองก็ลงทุนด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ส่วนบอลดึกเราก็ใครที่เป็นกะดึกก็ลองลุ้นกันดูนะครับสำหรับ วี ไอ พี วันนี้เราก็ไปที่ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับแล้วกันประเทศไทยรวมใจเชียร์กันหน่อยเนาะสถานการณ์บังคับบีบให้จะต้องชนะมาเลเซีย สอง ลูกนะครับ ต้องชนะ สอง ประตูขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็มาดูราคานะครับ ทางด้านราคาเนี่ยก็ให้ไทยเป็นต่อ สอง หนึ่ง ลูกนะครับ หนึ่ง ลูก เนื่องจากสถานการณ์อย่างที่บอกต้องชนะ สอง ลูกขึ้นไปนะครับ แล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยสองลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ ผู้เสมอเต็มเวลา สามจุดเก้าห้า ก็ยังถือว่าสุ่มเสี่ยงมีโอกาสจะออกเสมอนะ ผมว่าเกมนี้ไม่งั้นก็ชนะเต็มที่แค่ประตูเดียว ราคาก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนครึ่งแรกก็ถูกบังคับให้จะต้องมี หนึ่ง ประตูเนาะคือถ้าใครขึ้นนำก่อนถ้ามาเลเซียขึ้นนำก่อนก็ได้เปรียบสูงเลยคือได้ประตูนำไป สอง ลูกนะครับ แต่ถ้าไทยแลนด์ขึ้นนำเนี่ยครึ่งหลังมันแน่นอนนะครับ ก็ขอให้วันนี้ประเทศไทยไทยแลนด์ของเราคมๆหน่อยก็แล้วกัน บุกเยอะแต่ยิงไม่ได้ ป้อแป้ป้อแป้นะครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับ ฟุตบอลมหาสนุก วี สาม นะครับ วี สี่ นะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ไม่มีค่ารายเดือนรายปีนะครับ มีทัศนะให้ทุกๆวันนะครับ ฟรีนะครับ ก็ถ้าใครชอบเรื่องฟุตบอลก็มาคุยมาเฮฮาด้วยกันในกลุ่มได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ติดต่อท้ายคลิปนี่นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปดูที่แพจเอ่อที่เพจ The Scoreboard ก็ได้นะครับ อันนั้นผมก็จะมีไฮไลท์คู่ วี ไอ พี ถ้าหาได้นะในวันในวันที่ให้ทัศนะ แล้วก็จะมีสรุปผลประจำวันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ